ดร.นัทขอโทษไฮโซแชมป์เคลียร์ปมด่าแม่ไม่มีสินสอดให้น้ำหวานคลิป ถึงรักจะจบไปแล้วแต่ยังมีดราม่าให้ต้องติดตามอยู่เรื่อยๆสำหรับคู่ของน้ำหวานรัตนภักดิ์วงศ์ทัศน์หรือน้ำหวานเดอะเฟสที่ได้ออกมาเปิดใจครั้งแรก หลังมีดราม่าร้อนก่อนหนีหย่ากับนักธุรกิจหนุ่มดร.ณัฐวุฒิมาแก้วหรือดร.นัทแต่ดูเหมือนจะมีประเด็นกันตอบแบบไม่จบง่ายๆล่าสุดดร.นัทก็ได้ออกมาชี้แจงถึงเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดและขอพูดครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายพร้อมกับขอโทษคู่กรณีทั้งสองคนอีกด้วย ประเด็นที่ผ่านมาที่ทุกคนทราบกันดีว่าเกิดอะไรบ้าง จริงๆทุกคนทราบกันดีว่ามันจบไปสี่เดือนแล้วก็คิดว่าทุกอย่างน่าจะจบไปด้วยดีอาจจะมีบางคนพอใจบ้างและไม่พอใจบ้าง แล้วแต่คนมอง ล่าสุดทางภรรยาเก่าได้ออกมาแถลงเป็นความคิดที่เขาอาจจะมองว่าเป็นสิ่งที่เขาต้องพูดออกมาบ้าง เพื่อเป็นการอธิบายความคิดของเขา เพียงแต่ว่าข้อความบางอย่างมันกระทบกับตัวผมเองเลยขอมาอธิบายให้ฟังและขอออกตัวไว้เลยว่าไม่ใช่การแชมหรือเปิดเผยข้อมูลที่ไม่ดีอะไร ไม่เจาะจงว่าเป็นเรื่องไหนบ้างแต่อะไรที่เป็นสิ่งที่พูดแล้วไม่ได้กระทบกับใครอยากให้เราสองคนหยุดพูดไม่ดีต่อกันหยุดทำร้ายกันแต่จริงๆผมมีรูปภาพที่ออกมาว่าถ้ามีเวลาจะมาอธิบายให้ทุกคนฟังแต่จริงๆผมหยุดทุกอย่างแล้วหลังจากนั้นก็หยุดจริงๆหยุดมาสามเดือนแล้ว ยอมรับว่าสิ่งที่เคยแสดงออกมามันไม่ดีเป็นอารมณ์ที่เราแสดงออกมามันไม่ดีแต่มันเป็นแค่วิธีการหนึ่งที่เราสื่อออกมาเพราะว่าผมกดดันเป็นความรู้สึกที่ไม่มีใครเข้าใจเลยจำเป็นต้องโพสต์ เพราะข้อความบางอย่างความจริงบางอย่างพูดไม่ได้เลยไม่โพสต์อีกเลยแต่สิ่งที่โพสต์ออกมาถ้าคนเข้าใจผิด อันนี้ไม่เกี่ยวแล้วเพราะคนที่เห็นเขาตีความออกมาเอง ที่ขอหย่าตั้งแต่ปลายปีใจจริงผมไม่อยากตอบเพราะเป็นเรื่องของอดีตที่ผ่านมาแล้วที่ตัดสินใจหย่าเมื่อเดือนสอง คอเพราะสุดทางแล้วมันมีเรื่องราวที่เกิดขึ้นและตัวเขาเองก็อยากหย่าตัวสามีภรรยาเมื่อรู้สึกว่าไปต่อไม่ได้ก็ต้องหย่าเป็นเรื่องธรรมดาที่ต้องทำกัน คนมองว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับบุคคลที่สามจริงไหมคิดว่าจริงครับผมไม่เคยมีมือที่สาม ตามข่าวน้ำหวานบอกว่าพี่นัทไปอาบอบนวดมีกิ๊กเป็นนักศึกษาเลยเลิกมาแล้วครั้งหนึ่งและไปคุยกับคนชื่อกิ๊บ ยอมรับว่าไปอาบอบนวดจริงไปคุยงานกับรุ่นพี่ที่เป็นเจ้าของแล้วเรื่องมีกิ๊ก ตั้งแต่ครั้งที่แล้วก็ไม่ได้ใกล้เคียงกับคำว่ามีเป็นธรรมดาที่ผัวเมียเวลาเห็นอะไรผิดปกติก็ต้องสงสัยแต่อาจเป็นแค่การตีความซึ่งมันไม่ใช่เรื่อง นอที่ผิดพออาชีพที่ภรรยาเก่าทำเพราะเป็นคนในสื่อเพราะฉะนั้นการพูดหนึ่งคำมันเลยตีความกันไปเยอะก็ส่งผลกับชีวิตผมโดนด่าและรู้สึกว่าผมไม่ควรโดนตำหนิแบบนั้นแต่มันผ่านมาแล้วเลยไม่จำเป็นต้องไปรื้อฟื้น ยืนยันว่าไม่มีมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องไม่มีครับอ้อเรื่องน้องกิฟไม่อยากพูดชื่อเพราะว่าเขาเป็นน้องที่เราสนิทกันทั้งคู่เป็นน้องของน้ำหวานและผม ผมส่งไปบอกว่า น้องกิฟพี่จะอยากกับน้ำหวานแล้วนะหาแฟนให้พี่หน่อยซึ่งเป็นการพูดคุยแซวเล่นกันปกติและเราสนิทกับเขาผมเป็นคนที่คุยเล่นอยู่แล้วแล้วไม่ได้คาดหวังว่าอะไรจะเกิดขึ้นหลังจากนั้น เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาไม่มีทางเป็นชนวนของการหย่าแน่นอนเราไม่สามารถตัดสินที่เราทำผิดภายในวันเดียวได้ไม่ได้ถามว่าทำไมแชร์ต่อหลุดเพราะไม่ได้คิดว่าน้องจุดประสงค์ไม่ดีและเขาไม่ใช่คนไม่ดีสำหรับ ผมมองว่าไม่ใช่เรื่องผิดด้วยซ้ำก่อนหน้านี้ทำไมถึงไม่หย่าก็คนเราพอวันที่เราจะหย่ามันจะมีความสลดอยู่ผมไม่เคยอยากหย่าเลยและไม่ได้คิดว่าผมทำผิดเยอะขนาดนี้ที่ผัวเมียจะต้องหย่ากัน มีน้องในวงการบอกเราว่าพี่นัทอย่าเพิ่งหย่านะหนูจะคุยเคลียร์ให้เป็นน้องที่เรามองว่าน่ารักซึ่งเรามองว่าเป็นเรื่องที่ดีมากเขาเป็นกาวใจ ที่เขาบอกว่าเราไม่ได้ support ต่ออะไรเขาเลยอยู่กันมาขนาดนี้ผมไม่ต้องตอบคำถามนี้หรอกครับผัวเมียก็ต้อง support ต่อกันอยู่แล้วคนอาจจะรู้ว่าผมทำธุรกิจแล้ววันหนึ่งที่เราต้องแต่งงานเราต้อง support ต่อแฟนเราอยู่แล้ว ส่วนคำพูดที่ว่าไฮโซปลอมผมขอโทษ ขอโทษทั้งภรรยาเก่าและแฟนใหม่ของเขาอาจจะเป็นคำพูดที่มาจากก่อความโกรธมาจากความน้อยใจมาจากความอึดอัดทักคนที่ฟังสัมภาษณ์นี้อยากให้ฟังผมว่าอะไรที่เราทำผิดผมยอก็มือยอมรับผิดวันนี้ผมยกมือขอโทษไม่ว่าจะ จริงหรือปลอมผมขอโทษครับเรื่องสินสอดตอนที่แต่งงานไม่มีสินสอดเลย จริงไหม เรื่องสินสอดวันแรกที่เราคุยกับแม่กับภรรยาเก่าเขาบอกว่าเขาไม่เอาเงินผมรู้สึกว่าเป็นคนที่เราไม่ได้คิดผิดเลยเขาแต่งงานกับผู้ชายคนหนึ่งเขาไม่ได้หวังเงินไม่ได้คาดหวังทรัพย์สินเรารู้สึกว่าเป็นแม่ลูกที่น่ารักมากๆเราคิดถูกแล้วที่เลือกเขามาเป็นภรรยา แต่มีสิ่งหนึ่งที่เราคิดว่าความฝันของผู้หญิงคนหนึ่งก็อาจจะอยากได้บ้านก็คุยกันมาตลอด ผมก็ใช้ช่วงเวลาหนึ่งเพราะเราแต่งงานกันมาสองปีผมก็ค่อยๆเก็บตังค์ก็มีการคุยกันตลอดพอถึงวันที่มันต้องทำก็ทำเรื่องกู้บ้านพอเอกสารพร้อมทุกอย่างเตรียมจะซื้อบ้านแต่สุดท้ายก็ไม่ได้ซื้อเพราะเกิดเรื่องก่อน เขามีการทวงถามไหมทวงครับ แต่ก่อนเราสามารถเป็นคนที่โทรหากันได้ ก็ต้องถามติดปัญหาอะไรบ้าง เราก็อธิบายถึงปัญหาก็เถียงเถียงกันบ้างเลยไม่ได้ซื้อ คิดว่าเรื่องนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขาตัดสินใจหย่าด้วยไหม ไม่ทราบครับวันที่เขาอยากเขาไม่พอใจว่าเราไปด่าแม่เขา ผมยกมือสาบานว่าผมไม่เคยไปด่าแม่ไม่เคยแช่งให้แม่ตายถ้าคำพูดนี้ออกมาจากปากเพื่อนคนไหนผมไม่ทราบให้เขากลับไปเคลียร์กับเพื่อนซะว่าจริงเท็จขนาดไหน จริงๆเรื่องนี้เป็นประเด็นใหญ่ที่สุดที่ผมอยากออกมาพูด เพราะเรื่องนี้เราโดนเลี้ยงดูมาเราถูกสั่งสอนมาจากผู้ใหญ่บุพการีเป็นคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตเราผมยังคงติดต่อแม่ภรรยาอยู่เพราะฉะนั้นไม่เคยแช่งยืนยันด้วยเกียรติของลูกผู้ชาย ที่ว่ายังติดต่อแม่ของคู่กรณีอยู่คือเราไปขอโทษหรือยังไงผมไม่ได้ไปขอโทษครับเพราะไม่ได้ไปด่าเขา แม่เขาได้เล่าเรื่องนี้ให้เราฟังไหมเราไม่ได้เล่าเรื่องนี้เพราะเป็นเรื่องส่วนตัวของผมกับภรรยาไม่อยากให้แม่ไม่สบายใจ แต่การที่แม่รับฟังข่าวสาร มันเป็นเรื่องธรรมดาที่แม่ต้องได้ยินข่าวอยู่แล้ว ผมไม่ได้ติดต่อแม่เขาในแบบที่จะไปหาทุกวันหรือคุยกันทุกวันคือมนุษย์เราไม่จำเป็นต้องเลิกกันแล้วเกลียดกันเขาก็เป็นผู้ใหญ่คนหนึ่งที่เรายังเคารพกันและกัน ที่โพสต์ภาพสตอกุ้งผมอึดอัดเรื่องนี้มาตลอด เพราะคนยังพูดเรื่องนี้ผมสงสารตัวเอง แต่ก็มาจากเพราะว่าผมทำจริงแต่ไม่เป็นไรผมทำเองผมก็ต้องยอมรับเรื่องนี้ ผมขอโทษที่ผมไปแซะใครมันไม่ตรงใจใครทั้งหมดแต่อยากจะบอกว่าสิ่งที่จะทำให้ผมสบายใจมากขึ้นคือผมอึดอัดเรื่องนี้คนยังพูดเรื่องเดิมแต่ไม่เป็นไรเพราะเราทำจริง แต่ก็คาดหวังว่ามันจะเป็นบทเรียนผมในอนาคตว่าต่อไปเวลาเราจะทำอะไรก็ต้องคิดให้มากขึ้นและที่โพสต์ไปอย่างนั้นมันเป็นความอึดอัดมาตลอด สี่เดือนที่เราหยุดแล้วแต่ทำไมเรื่องพวกนี้ตีกลับมาหาผมและส่งผลต่อธุรกิจ แสดงว่าที่อย่างไม่ได้มีข้อตกลงว่าจะไม่พูดถึงกันอีกเราไม่มีทางที่จะบอกว่าเราห้ามว่าใครเพราะเราบังคับปากใครไม่ได้และเราไม่ต้องคุยเพราะว่าตอนที่ไปอย่างไม่ได้อยู่ในอารมณ์โกรธทั้งคู่ก่อนหน้าอยากนัดทานข้าวเขาก็ยังเป็นคนที่น่ารักเหมือนเดิมณวันนี้ความรู้สึกของเรากับเขาเป็นยังไงบ้างก็เป็นคนที่แยกทางกันครับไม่ได้รัก ยังเป็นเพื่อนกันได้ไหมเพราะมีเหตุการณ์ที่ทำให้เราต้องโต้ตอบไปมา ผมไม่อยากโต้ตอบวันนี้ถ้ามีอะไรที่คนฟังฟังแล้วไม่เข้าใจ ผมก็ให้เขาไม่เข้าใจต่อไป เพราะว่าผมพูดความจริงแล้วในฝั่งของผมแล้ว ถ้ามีการโพสต์ให้ระลึกไว้ว่าผมไม่ได้แซะเขาแล้วผมอาจจะแซะเพื่อนผมเองจริงๆผมเป็นคนไม่เคยโกรธใครนานอยู่แล้ว วันนี้ให้สถานะเขาว่าอะไรหลังจากที่หย่ากันแล้วก็เป็นภรรยาเก่าที่รู้จักกันวันหนึ่งขอความช่วยเหลือถ้าช่วยอะไรได้ก็ช่วย เพราะวันที่ไปหาแม่ของภรรยาเก่าก็ช่วยอะไรได้ก็ช่วยในฐานะคนนอกในฐานะอดีตลูกเขย เราช่วยเหลือแม่เขาอยู่ไหม นิดหน่อยครับไม่เยอะที่ผ่านมาให้คะแนนความเป็นสามีของตัวเองกี่คะแนน ไม่กล้าให้คะแนน เพราะว่าเกณฑ์มาตรฐานคนเราไม่เหมือนกัน แต่ผมคิดว่าผมดีกว่ามาตรฐาน ผมให้คะแนนตัวเองน้อยมาก จะได้ไม่ต้องไปโทษใครโทษตัวเอง เรื่องนี้ผลกระทบต่อครอบครัวไหม มันไม่ได้กระทบต่อครอบครัวแต่กระทบกับตัวเอง ก็คือเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นกับเรื่องธุรกิจ จริงๆเรื่องผัวเมียมันไม่ได้ส่งผลกระทบกับเรื่องธุรกิจ แต่มันมันบางครอบครัวที่ส่งผลต่อเรา เราไปขอยืมเงินเพื่อนเขาเพื่อดาวน์รถจริงไหม มันเป็นดีละของการทำธุรกิจร่วมกัน แต่พอเราทำธุรกิจกันแล้ว แบ่งผลกำไรกันแล้วก็จบกันไปไม่น่าจะมีประเด็นอะไร เรื่องการคบซ้อนที่ว่าน้ำหวานไปคบกับไฮโซแชมป์ทั้งๆที่ยังคบกับเรารู้สึกยังไง เป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้ว ผมไม่น่าจะต้องพูดถึงไม่พูดถึงดีกว่าตอนนี้ไม่ได้ติดใจ เพราะว่าผ่านมาสี่เดือนแล้ว เขายืนยันว่าเขาไม่ได้คบซ้อนเรามองยังไง ก็ให้เป็นคำยืนยันของเขาครับ เพราะว่าผมจะไม่พูดถึงเรื่องนี้เรื่องที่เกี่ยวกับเขา